คือฉันทำสายพันกันลุงตุงนางโมดอะ
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ
โยสวัสดีค่ะพจมานสว่างวาบ
ระวังวิ้ง
<laughs> วันนี้เปิดบนรถอีกแล้วไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ทันต้องรีบเปิด
คลิปนี้มันต่อจากนี่ไง
ดูชุดสิดูชุด
สเปซ
Inspirium
เออน่ะเราก็รีบมาต่อเลย
จองด่วนๆแล้วก็มาด่วนๆเลยขอให้ทุกคนร่วมภาวนาร่วมกันนะคะว่าฝนอย่าตกฝนอย่าตกฝนอย่าตกอย่าตกอย่าตก
เดี๋ยวเราไปปักตะไคร้พายุเข้า
เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่หนึ่งทุกคนที่แบบว่าอยู่กลางทะเลอยู่กลางทะเลกลางทะเล
<laughs> นานี้นั่น
ใช่ทุกคนฟังไม่ผิดคาเฟ่อยู่กลางทะเลคือไม่มีอะไรที่อยู่ในแผ่นดินเลยลอยตุ๊บป่องอยู่กลางทะเลนั่นแหละ
คาเฟ่อะไรอ่ะ
เป็นคาเฟ่อะไรเดี๋ยวไปรอดูดีกว่า ขอเราตั้งหน้าตั้งตาขับไปก่อนเพราะว่าเรือที่จะไปที่นั่นกำลังจะออกในอีกไม่นานซึ่งเรายังไม่ถึง ถ้าเราไปไม่ทันเราต้องฟรีสไตล์
ต้องว่ายน้ำไป
<laughs> ไปก่อนมาละ luckytree ทั้งทีอีกกี่นาทีเรือออก
5 นาที
นั่นคือเป้าหมายมั้ง
ไหนเอ่ย
นั่นน่ะ
เรือคันโน้ นั่นก็เรือ
ดูหัวฉันสิ ล็อกจะอ้วก ก็ด้วยความที่พวกเราโลกมากๆรีบมากๆกลัวจะตกเรือนะเราก็เลยกลายเป็นว่าลืมถ่ายลืมบอกทุกคนไปว่าเรามาที่คาเฟ่ตกหมึกที่พัทยานะจ๊ะเป็นคาเฟ่กลางทะเล
ตอนนี้มาถึงแล้วแต่ว่าขอกินข้าวก่อนเพราะไม่มีแรงเลยก่อนที่จะไปตกหมึกก็ขอกินข้าวก่อนแป๊บนึง
จุดนี้ทุกคนสงสัยปะทำไมหน้าอีร็อคมันแบบขาวสว่างกระจ่างใส
เพราะเจ้าสิ่งนี้ไงล่ะมันมืดมากแล้วทุกคน
อ่ะเนี่ยถ้าไม่มีเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
แฮะ
นี่ไม่มี
แฮะ
นี่ไม่มี
พอ รอข้าวนานมากไม่ไหวขอลองไปตกก่อนแล้วกัน คันคัน อ๋อลึกเหรอครับพี่ อ๋อเขาบอกว่าหมึกอยู่ลึก เรามีความเชื่อว่าเราจะตกได้ เรามีความเชื่อว่าเราจะตกได้ ลูกค้าที่ลงชื่อไว้นะครับ เรามีความเชื่อว่าเราจะตกได้
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ตอนนี้เช็คเหมือนผีมากเลย
เขียวเขียวมาก
ผีเขียว ผีเดอะแมสกดอันนี้ออกกันกดระวังนะระวังมันที่มือนะแล้วก็ปล่อยให้มันห้อยไปเลย แล้วก็ปล่อยไปเลย
อ๋อ อ๋อแค่นี้เหรอ
ประมาณนั้นแหละ แล้วก็รอให้โชคเข้าข้าง
A few moments later.
นี่มันมากินด้วย
หัวก็เซิงหนักมาก ถึงขนาดให้พี่เขาช่วยดิฉันทำสายพันกันลุงตุงนางหมด
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ
แมงกะพรุนครับ
ขาว
อ๋อแมงกะพรุน
เฮ้ย
แมงกะพรุนทุกคนอันนี้แมงกะพรุนอะไรอะคะพี่
แมงกะพรุนหนังครับที่เขาเอาไปดองนะฮะกินกับเย็นตาโฟ
อ๋อ <laughs> เกมตกปลาทุกคน
คุณ ถือเบ็ดผิดด้าน ถือเบ็ดผิดด้าน
แล้วเจ้าสาวเป็นอย่างเงี้ย
เกลือ
สงสัยเราจะทำบาปไม่ขึ้น
ตกมาหลายชั่วโมงแล้วทุกคนไม่มีวี่แววอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
luckytree ผู้ถูกเมินด้วยสรรพสัตว์ทุกอย่าง
เราจะต้องได้กินปลาหมึกวันนี้
ในเมื่อเราตกไม่ได้สั่งกินแม่ง หมึกย่าง จริงๆเราเห็นโต๊ะข้างๆโต๊ะนู้นตอนนี้เขาตกได้กันเพียบเลยนะ
เขาเรียกว่าทำบาปไม่ขึ้นทุกคนพวกเราสองคนอ่ะ
แต่ก็เอาจริงว่าก็แอบรู้สึกนี้ที่ตกไม่ได้
เราจะได้ไม่ต้องฆ่าน้องเขาใช่ไหม
คือเราอะกินนะโอเคเรา happy ที่กินเหมือนกันแต่เราไม่อยากเห็นตอนน้องยังเป็นๆอยู่เข้าใจใช่ไหม
ก็ไม่เห็นนะอ๋อเวลา
เห็นที่ตอนขึ้นเบ็ดมาเลยอะ
เราตกเขาได้เราสาวขึ้นมาใช่ไหม
มันเป็น moment ประมาณแบบสบตากันแต่ว่ามึงฆ่า
<laughs> อันนี้แล้วแต่คนนะทุกคนเช้งมันเป็นคนอย่างนี้เอง
อ้าว
อ้ำปั๊มปั๊มปั๊ม หมึกสดๆจากทะเลกินบนเรืออย่างนี้นี่คือสุดยอดแล้วทุกคนที่สุดแล้ว ถึงฝั่งแล้วทุกคน
ฉันยังคงเช็คอยู่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้ความแห้วของเราที่เราไม่ได้อะไรเลยนะคะ
เออ
ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ
คือแบบ อยู่กันเกือบ3 ชั่วโมงเลยอะ
ใครอยากมาก็ลองหาดูคาเฟ่อะไรนะคาเฟ่หมึกคาเฟ่ตกหมึกพัทยา search อันเนี้ยก็ขึ้นแล้ว
เออ หรือว่าใครอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะถ้าเราไปได้เราก็จะไป
ใช่คลิปนี้ไม่ไหวแล้วขอไปพักผ่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หัวเหนียวมากอะตอนเนี้ยตากลมทะเลมา
bye bye ดูดิ โอ้ยมันเยิ้มสอง
ฝ่าลมทะเลมา
วิบวิบเลยนะ bye bye วิหิว
ไปละบ๊ายบายป่านนี้ลูกที่บ้านเป็นยังไงก็ไม่รู้
ได้ข่าวว่าไม่ยอมกินข้าว
แม่บอกว่างอนอีแฟงเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องงอนตุ๊บป่อง
แต่พอเอาขนมให้
มา
<laughs> โถไอหมาเด็กเปรต
ทำมาเป็นไม่กินข้าวแล้วพักหนึ่งก็หมด
ไอห มา drama queen
มันอยู่กับเราตลอดเวลาตัวติดกันตลอดแล้วพอไม่เจอมันก็จะงอน
กลับไปต้องงอนแน่เลยทุกคน